ผมต้องขอโทษพี่น้องทุกคนด้วยครับลุงเต่าครับคุณขึ้นมาจากท่อครับคาตาเลยฮะ
ใช่เหรอเอาดี
เฮ้ยผมว่าคืออันนี้มั่วซั่วครับไม่อย่าไปเชื่อครับงั้นเดอะเป็ดแล้วครับนะ คุณจะมามุดท่ออะไร
แต่ผมมีความรู้สึกว่าลุงเต่าอ่ะเป็น
ๆไม่ตลอดไม่ตลอด เขาไม่สงสัยผมละว่ายังไงวะเนี่ยกูงง
เพราะว่า
เดอะเป็ดเลยคือโบ้ยผมน่าเกลียดอะคุณนะโบ้ยผมน่าเกลียดอะเห็นผมโดนจับหมายตาคุณโบ้ยผมน่าเกลียดเป็ดผมไม่ได้มุดท่อมันมุดไม่ได้
ถ้าพ่อบ้าน
ไปไปไปคุณไม่มีสิทธิ์พูดครับ
ใช่ไม่ใช่เฟียสครับ
บ๊ายบายครับเปียรัน
อุ้ย
แน่พี่โยชิเหรอ
นอนเลย
ไม่ใช่เฟียสเชื่อผมดิ
พี่โยชิเหรอ
โอ้ยผมน่าจะโอ้โห
คุณปกป้องเขาไม่ได้หรอกไอ้ฆาตกร
ผมน่าจะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมน่าจะโหวตสีเขียวอ่อนนะผมน่าจะโหวตลุงเต่าอ่ะทุกคน ผมดันกด skip อ่ะ ผมกด skip ไปทุกคน ผมดันกด skip ไปอ่ะ
อ๋อทำไมมุกุชิตาย
มุกตาย
ผมต้องขอโทษพี่น้องทุกคนด้วยครับลุงเต่าครับคุณขึ้นมาจากท่อครับ
หืมตอนไหนวะ
ขึ้นมาที่หน้าดิ
ผมเห็น คาตาเลยฮะ
เดอะเป็ดเฮ้ยผมว่า
ใช่เหรอเอาดี
คือผมไปตรงหัวยานใช่ไหมครับ ผมกำลังจะทำ quest ผมก็เช็คแล้วมันไม่มีใครครับแล้วผมก็เดินออกมาแล้วผมทำ quest แล้วอยู่ๆลุงเต่าก็โผล่ขึ้นมาจากท่อครับ
ๆอ่า อ่า
ผมเห็นฝาท่อเปิดเลยฮะ
คืออันนี้มั่วซั่วครับไม่อย่าไปเชื่อครับงั้นเดอะเป็ดแล้วครับนะ
พี่โยชิว่าไงพี่
ผมเห็นนะลุงเต่าอ่ะเดินกับพ่อบ้านตลอดเลย
เออ
หืม
เอาสิครับคุณจะมามุดท่ออะไร
เฮ้ย ไม่ตลอดนะไม่ตลอดนะ
แต่ผมมีความรู้สึกว่าลุงเต่าอ่ะเป็น
ไม่ตลอดไม่ตลอด เขาไม่สงสัยผมละ
เพราะว่า
ไอพี่โยชิมาผิดทางแล้วถ้าพี่โยชิอย่างเงี้ย
ตาย
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเชื่อ
คือผมบริสุทธิ์มาก จะดูไหม
ถ้าลุงเต่าบริสุทธิ์ทำไมลุงเต่าไม่พูดว่าลุงเต่าเดินผ่านผมไปอะครับ
เชื่อดิ
อ้าวผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
สรุปว่ายังไงวะเนี่ยกูงง
ลุงเต่าอ่ะนี่แหละเพราะตั้งแต่ โบยเฟียสแล้วก็มาบอกว่าผมอยู่ห้อง O2 อีกทั้งที่ผมมาอยู่ห้องไฟตั้งแต่เวฟแรกแล้วจริงๆลุงเต่าเชื่อดิ
ชื่อสีขาวอะ เดอะเป็ดเลยคือโบ้ยผมน่าเกลียดอะคุณนะโบ้ยผมน่าเกลียดอะเห็นผมโดนจับหมายตาคุณโบ้ยผมน่าเกลียด
พี่โยชิโหวตใครพี่
ถ้าโบโหวตลุงเต่า
เฮ้ยเชื่อผมชาวบ้านเดอะเป็ดเป็ดผมไม่ได้มุดท่อมันมุดไม่ได
เดอะเป็ดเราต้องเป็นคนตัดสินเนาะ เป็ดเอาไงเป็ดโหวตใคร
ผมเชื่อตาตัวเองแล้วกัน
ลุงเต่าเชื่อผม
เชื่อใครโหวตใคร
ผมโหวตลุงเต่าครับ
ไป
เฮ้ยไม่ได้มุดท่อมุดเพื่ออะไรถามหน่อยมุดเพื่ออะไร
yes ชนะแล้ว
ไม่รู้อะ
เพื่อให้ได้ฆ่าหลายๆคน
ได
ให้ได้
้ บริสุทธิ์จริงจริง
Yes
เฮ้ย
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 กูรู้แล้วใครเป็นฆาตกรกูนี่แหละ
เป็ดขอโทษเป็ดขอโทษ
กูว่าแล้ว จบแล้ว
Yes
ถ้าพ่อบ้านโหวตช่วยตรงเนี้ยตอน
ทำไมได้เป็นบ่อยจังเลยอ่ะถามจริง
ลุงเต่า
แรกเบียร์ ได้แล้วเนี่ย
ไม่ผมไม่รู้ว่าเขา skip กันหรืออะไรกันไงผม
ผิดไปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย